ลองยกดิลองยกดิเหมือนว่ะเอ้ยอยู่ไหมเอาคันนู้นคันนู้นคันนู้นเอาเอาอะไรอะไรอ่ะ
อุ๊ยเธอเธอเธอว้ายผู้ชายพายเรือ
ไปกลับตัวเบลเลอร์เลย ตัวโคตรใหญ่เลย โคตรใหญ่เลยยกยกขึ้นมาโอ้โหเยี่ยโคตรใหญ่ มีไม่ดีว่ะ เรียบร้อยเอ๊ะยกดิยกดิ ยกดิ อีอยู่ได้กุ้งอีกแล้วเฮ้ยดูอุ้ยกุ้งกล้ามเลยยกมาเลยยกมาเลย
อยู่ไหมว้าย
แล้ว
เราตกได้นะคะ
ได้ตัวเดียวเนี่ยนะ
โอ้ยร้อนโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ร้อนร้อน สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับ Let's Go Fishing Thailand กันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะเราพาเพื่อนๆมาเปิดประสบการณ์ใหม่ทั้งตัวผมเองแล้วก็เพื่อนๆด้วย นะครับกับการมาเช่าเรือนะครับตกเอง หาหมายเอง ปรับพื้นที่ใหม่ๆสำหรับช่องผมนะเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้ยังไม่เคยมาเลยนี่ครั้งแรกเลยนะครับก็คือพื้นที่วัดลงธรรมอ่ะผมมันเป็นแยกแม่น้ำแม่กลองเข้ามาในคลองอะไรสักอย่างเนี่ยผมเดี๋ยวผมรายละเอียดเดี๋ยวท้ายคลิปแล้วกันเดี๋ยวผมถามคนพื้นที่ถามอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับเพราะว่ามานี่ไม่เจอใครเลยเจ้าของเรือก็ไม่เจอมาถึงก็เอาเรือเขาออกมาเลยนะครับ อ่ะแล้วก็ไม่ได้มาคนเดียววันนี้มากับแอดมินต่ายเหตุผลที่มาคลิปนี้ก็คือเนื่องจากว่าหนึ่งเลยก็คือพื้นที่แถบนี้เราไม่เคยมามาก่อนนะครับเราก็เลยอยากได้ประสบการณ์ใหม่ๆพาเพื่อนๆมาหาที่ตกกุ้งใหม่ๆด้วยนะครับวันนี้เรามาตกกุ้งกันแล้วก็สองเลยคือน้องต่ายนี่ฮะอยากกินกุ้งแม่น้ำสดๆนะกุ้งแม่น้ำเนี่ยจะสดจริงๆจะอร่อยที่สุดจริงๆก็คือต้องแบบตกขึ้นมาปุ๊บดิ้นดิ้นดิ้นแล้ววางบนเตาแล้วก็จิ้มน้ำจิ้มกินได้เลยต้องประมาณนั้นเลยนะถึงจะเรียกว่าสดจริงนะเพราะฉะนั้นเป้าของเราวันนี้ก็คือมาตกกุ้งแม่น้ำสดๆกินกันนั่นเองแล้วก็หาหมายใหม่ๆเพื่อนๆด้วยนะเพราะงั้นคลิปนี้จะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวรายละเอียดเล่านะแล้วก็เดี๋ยวการตกกันอะไรยังไงมันเหมือนกับที่เราตกในพื้นที่เราหรือเปล่าก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับถ้าพร้อมเราไปชมกันเลยนะครับต่อไปแล้วเถอะหลุดหลุดไว้หลุดไว้
โอ้ยโอ
อะไรวะเนี่ย้
ยอะไรเอ่ยอะไรเอ่ย
อย่าบอกนะจุ้งอ่ะจุ้งนี่ฮาไม่ไหวแล้วนะโอ้โห
โอ้ มันชื่อปลาหรือมันชื่อจุ้ง
แบนมาเชียว
แบนแทะแทะมาเลย
มันไม่ใช่จุ้งมันชุ่งมันชุ่งชุ่ง ไม่ถูกธรรมดาเลยนะนี่คนละปั๊บนี่อะไรวะเนี่ย
โอ้ยโอ้ย อ่าไม่ทันละ อุ้ยไปแล้วหนึ่ง ยินดีครับติดต่อครับ
ยินดีมากเลยครับต่อกินครับผมหลังจากเข้าหมายแรกนะครับเพราะว่า เอ่อเข้าหมายแรกเลือกกอจากร่มๆนะฮะให้ให้น้องต่ายได้หลบร่มด้วยนะครับแล้วก็ผูกเบ็ดเซตเบ็ดอะไรเรียบร้อยตอนนี้เซตเบ็ดเสร็จแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะลอง สุ่มสับแถวนี้ดูก่อนนะแถวเนี้ยเนี่ยแถวเนี้ยนะวิธีการตกกุ้งก็ง่ายๆครับจอดเรือห้านาทีไม่กินขยับห้านาทีไม่กินขยับหาคุ้งน้ำก็ได้ตอนนี้น้ำมันไหลถือว่าแรงอยู่นะถือว่าแรงอยู่นะครับแล้วก็เป็นแนวคลองตรงแบบนี้นะครับก็ น่าจะน่าจะกินยากอยู่ถ้ามีก็คงกลางกลางๆไปแหละนะครับแล้วก็เดี๋ยวลองหาเฮ้ยอะไรกินเหรอ แต่ว่ามันมีอะไรตอดหลายทีแล้วนะยังยกไม่เจอตัวกุ้งนะครับก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวลองค่อยๆเรียนรู้กันไปเนาะที่นี่ นะครับอุปกรณ์ที่ใช้วันนี้ก็จะใช้ทั้งแบบคันเสือติดปีกแล้วก็คันอ่าเขาเรียกคันไฟเบอร์อ่อน นะคัน ยู แอล ก็ได้ประมาณนั้นก็ได้นะครับอ่าแล้วก็วิธีการตกวันนี้เราจะหลักจะใช้เป็นเบ็ดตกกุ้งเบอร์สองเดี๋ยวเดี๋ยวเอาขึ้นมาถ่ายให้ดูอุปกรณ์ว่าอะไรยังไงบ้างแล้วก็เหยื่อที่ใช้เป็นไส้เดือนนะวันนี้หาเหยื่ออื่นไม่ได้ก็เลยต้องไปถ่ายเขาเอาเหยื่อไส้เดือน <laughs> นั่นน่ะยึกๆอยู่น่ะ เหมือนนั่นแหละเหมือนนั่นแหละเอามาเล่นไป
อะไรอะ
เอาเรือหมุนอีกเอา <laughs> เราไม่ได้ปักถ่อเรือจะแกว่งๆหน่อย ได้อยู่ ลองยกดิลองยกดิเหมือนว่ะ ปึ๊ก
เธอ
อยู่ไหม
รุดเฮ้
หลุดไปแล้ว <laughs> เอาคันนู้นคันนู้นคันนู้นเอาอะไรอะไรอ่ะ
โอ๊ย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 อะไรอะ
<laughs> ไม่รู้อ่ะ
อุ้ยเธอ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 เร็ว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 
อยู่อ่ะ ติดต่อว่ะโอ้ติดต่อไปแล้ว สุด
ว้ายผู้ชายพายเรือ
<laughs> ผู้ชายไปเรือ
พายเรือไปไหนจ๊ะพ่อหนุ่ม
ผู้หญิงทำไง
ผู้หญิงต้องทำไงอะ
นั่งเก่งเลย <laughs> ผู้หญิงไปอุ้ยเคเคเคนู่นเค
ไหนไหน
นู่นไงท่อนเบลเลอร์เลย
โอเคอะ โอ้ พายดีๆน้อง มันมีลมแต่มันร้อนนะ
อืม เนี่ยคุ้งข้างหน้านี่น่าสนใจอยู่
อ่าเนี่ยไป ไปนู่นตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น
ดึงขึ้นมาดึงขึ้นมาค่อยๆค่อยๆค่อยๆติดปลาตัวเบลเลอร์เลยเมื่อกี้เห็นแวบๆอยู่ ยกขึ้นมายกขึ้นมาเออยกขึ้นมาไงอ่ะหมุน
ว้า
โอ้ตะกับตัวเบลเลอร์เลย
ยปลาอะไรนะ
เฮ้ยเดี๋ยวปักพี่นะ
ว้าย กูตกกรง
ปลาตะกับตัวเบลเลอร์เลย
ปลาอะไรนะ
ตะกับ
ตะกับ ตะกับคืออะไรเอาไปทำอะไรกิน
เออ เอออร่อยแล้วกันน่ะ
ว้าว มาตกกุ้ง
ตกกุ้งได้แล้ว ตัวแรกของเรือมาแล้วเว้ย ปลาตุ้ยโคตรใหญ่เลย กุ้งโคตรใหญ่เลย โคตรใหญ่เลยยกยกขึ้นมาโอ้โหเหี้ยโคตรใหญ่เลยเธอ หนูตาย หนูตายสร้างตำนานอีกแล้วตัวนี้โอ้ยโอ้โหถึงสี่ขีดแล้วเนี่ยใหญ่จัดเลยอะ กุ้งตัวแรกของเรานะครับอือหือ โอ้ย ใหญ่ใหญ่เวอร์ใหญ่แบบโอ้ ใช่มันใหญ่มากเลยใหญ่กว่าใหญ่กว่าวันนั้นที่ได้สะพานปทุมอีกอะ โอ้ย
ดีใจทำไมกัน
โอ้ เราได้กุ้งตัวแรกของเรือเรามาแล้วนะ
ไหนไซส์ไหนคะ
เป็นกุ้งที่ใหญ่มากเกินสามแน่นอนอาจจะถึงสี่ด้วยใหญ่จริงตัวนี้ใหญ่จริงยอมรับเลยนะครับเพราะตกกุ้งมาตั้งนานแล้วดูดูดูแขนดูดิ ใหญ่จริงอ่ะ ยอด ตัวแรกของเรือเลยนะ นี่ต้องตายตกได้ไงวะเนี่ยแล้วมันเป็นกุ้ง กุ้งเก่าแก่ เก่าแก่ทั้งเก่าทั้งแก่แบบเดี๋ยวคือมันไม่น่าจะลอกคราบอีกแล้วอ่ะดูดิตัวมันดำมากเลยอ่ะ เนื้อมันคงแน่นน่าดูเหนียวน่าดูต้องใส่เนื้อ อืมนะ กุ้งเจ้าที่อยู่อ่ะ <laughs> ไปดูแดกหมดไม่สนใจ <laughs> แล้วดูครับในเรือเขาจะมีนี่ให้ด้วยนะนี่นี่นี่อุปกรณ์ใส่กุ้ง เขาทำมาให้ดูดิโคตรน่ารักเลยดูดิ เออเว้ยอ่ะเราใส่เข้าไปละ อ๋อ เราไม่ต้องกระชังเรามาเอง เออเสร็จแล้วก็ตรงนี้น่าจะเป็นที่เกี่ยวคิดว่านะ มีปะวะเออใช่ใช่ตะมุตะมิกดี โอเคเดี๋ยวตามชมกันต่อนะท่านผู้ชมว่าเราจะมี กุ้งมาเพิ่มเติมมาอีกไหม สำหรับวันนี้นะครับ มันอาการมันยังไม่ชัดนี่ไงเนี่ยใช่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 นี่นี่นี่ดูดูดูเพื่อนๆดูคันนี้กดแล้วกดแล้วกดแล้ว กดแล้วนะนี่ยกดู หนูถือกล้องให้พี่หน่อย ยกยกโชว์ท่านผู้ชมหน่อยดิ เรียบร้อย อยู่แล้วครับเรียบร้อย
เฮ้ย
เรียบร้อยอยู่เลยต่อ <laughs> มันดีดดิกๆแล้วมันก็ไปเลยขาดอีกแล้วอ่ะโอ้โห
ไอ้บ้า
ผูกแบบนี้ เอ๊ะแต่มีตัวกินเนี่ยมีตัวกิน
ต้องถึงมือพี่ใช่ไหมน้อง
ผูกเบ็ดไปประมาณเป็นซองหมดแล้วนะครับเพราะงั้นใครมาที่นี่ก็เตรียมเบ็ดมาเยอะนะ <laughs> ที่นี่จะตกกันสองแบบนะครับคือแบบหน้าดิน อ่านางลอยก็ตกนะมันมีทั้งหมดสามแบบซ้ำเลยนะครับคือตกหน้าดินคือผูกตะกั่ว ตะกั่วแล้วก็ตัวเบ็ด แล้วก็ตะกั่วล่างแล้วก็นางลอยมีสามแบบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำให้ดูทั้งสามแบบเลยโอเคเดี๋ยวแป๊บนึงก่อนหาหาหากุ้งตัวแรกให้ได้ก่อนอันดับแรก <laughs> ก่อนจะโม้ <laughs> เมื่อกี้กุ้งของต่ายเขาไม่ใช่กุ้งเราโอเค แล้วเขาตกกุ้งเขาวางคันหน้าหลัง <laughs> จะดูยังไง เออหมุนหมุนหมุนโอเคเอาคันวางให้ได้ถูกตำแหน่ง แล้วก็ไล่สายดีๆ อ่ะโอเคเมื่อกี้กุ้งมันกินนะ เดี๋ยวจะพยายามหาจังหวะกุ้งกินที่แบบชัดๆให้เพื่อนๆดูนะเมื่อกี้อะใช่นะแต่ยกแล้วไม่ติดนะเสียดาย
อุ้ยอุ้ย
กินอยู่ไหม
กินอยู่
แม่คนน่ะกินอยู่ใช่ไหม
กินอยู่กินอยู่ กินเหนียวไก่อยู่
เนี่ยกุ้งมันจับจับ
อยู่ไหมอยู่ไหม เฮ้ย
อืมไม่อยู่อ่ะ
เฮ้ยเบาวิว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 
กุ้งเล็ก เป็นไงบ้างสถานการณ์ตอนนี้หนู กิม
เงียบกริบ
<laughs> ทำไมมันกริปขนาดนั้นนะ กี่โมงแล้วเนี่ย ไม่รู้กี่โมงเฮ้ยติดกูอะไรอะไรอะไรอะยกดิยกดิยกดิ
แป๊บนึง เฮ้ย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 
<laughs> มันกิน มันกินคันลูกๆเห็นเลย
กำลังจะกดนาฬิกา
<laughs> ก็บอกทำไมไม่ยกไว้ให้ดูเลย
บ่ายสามสามเก้า
อืม สามโมงกว่าแล้วนะได้กุ้งกี่ตัว กุ้ง
หนึ่งตัวท้วน
กุ้งตัวปลาตัว <laughs> บรรยากาศพูดถึงมันโอเคนะเพราะว่ามันมีลมด้วยแหละมันไม่มันก็ร้อนแหละแต่มันไม่ได้ร้อนแบบรุนแรงแบบ อ้าวขนาดนั้น นะครับอ่าแล้วกุ้งก็ยังพอมีจับให้เห็นสนุกสนุกบ้างนะครับไม่อาจจะไม่ชุมมากมันอาจจะเป็นช่วงน้ำช่วงฤดูด้วยนะเรื่อยๆเฮ้ยหนูได้กุ้งอีกแล้วเฮ้ยหนูนี่สุดยอดจริง เฮ้ย
ไข่ด้วย
กุ้งไข่เฉยตัวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยก็ได้มั้ง มันเป็นกุ้งไข่
โอ้มันไข่อะเธอ
อืมไม่เป็นไรเดี๋ยวปล่อยเดี๋ยวไข่เข้มมันผสมมาด้วยนี่หว่า
ฮะ
อืมอืมกุ้งไข่อย่างเงี้ยฟักได้
เหรอ
อืมปล่อยให้มันไปโตดีกว่า
โอเค น้องคะพี่ได้สองตัวแล้วอะค่ะ
อือฮึ สองตัวไม่ว่าใหญ่ด้วยเลย
<laughs> วันนี้ไข่เต็มเลยอะเธอ
อืม
บายบาย
<coughs> กุ้งในตัวนี้ปล่อยนะ เป็นธรรมดาของช่องเรานะครับกุ้งไข่ตกขึ้นมาได้ส่วนใหญ่ผมก็จะปล่อยนะไม่ว่าจะเป็นไข่ส้มไข่ดำผมปล่อยหมดนะครับตัวนี้ก็ไข่ก็สีออกเข้มๆแล้วน่าจะผสมไปแล้วนะนะครับเพราะงั้น ให้โอกาสเขาไปเติบโตรีบวันนี้วันนี้บอกเลยนะนี่กุ้งตัวที่สองของวันนะแต่ก็ปล่อยนะเพราะไม่ได้อยากคือไม่ได้ต้องการกินกุ้งขนาดนั้นไงให้กินกุ้งตัวที่มันกินได้ดีกว่าเราเลือกได้นะเราไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะครับโอเค
จูบายบาย
ดูอาการกุ้งกินนะดูการกุ้งกิน อ่าให้ดูมาหลายทีแล้วอาการกุ้งกินเนี่ยเออ
เอ้ย
นี่นะไม่ได้ไปทำอะไรนะกุ้งมันกินเนี่ยมันอ่ะ ดูดู อาการมันจึ๊กจึ๊กจึ๊กอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย เออใช่นะเนี่ยเดี๋ยวลองยกดูนะครับไม่รู้ว่ากุ้งเล็กหรือใหญ่นะ ดูก่อนดู อืมดูอืมดู หมุนไปเรื่อยหมุนไปเรื่อยๆครับเมื่อกี้ยังว่ากุ้งมันกินหรือเปล่าแต่พันกระตุกยังไม่ทันอะไรจะบอกให้ตายกดูนะครับ ไปโอ้ยกุ้งกล้ามเดี๋ยวยกมาเลยยกมาเลย เดี๋ยวเขาเข้ามาในเรือเขาเข้ามาเรือ สายมัน อุ้ยกุ้งกล้ามอุ้ย เธอ
สวัสดี
สามตัวแล้วเธอ
อือฮึ
ฉันยังไม่ได้ตัวเลยมือใหม่หมานจริงเว้ยเออเว้ยเออสวยตัวนี้สวยตัวนี้ประมาณขีดหนึ่งขีดกว่า ขีดครึ่งน่าจะได้อย่าใกล้เคียงกัน
สวัสดีกุ้ง
เอ้ยเอ้ยตายเจ๋งว่ะอ๋อฉันกำลังไปวุ่นวายกับถอเธอทำอะไรอีกแล้ววะมันปลามีพิษนะเธอระวังเดี๋ยวมันเขาเรียกกันยาดุก
คืออะไร
มันเป็นปลาชนิดหนึ่งที่มันเป็นเหมือนคล้ายๆปลาบู่ตระกูลปลาบู่อ่ะ
เฮ้ยมันมาทางหนู
ใช่มันมีพิษนะเธอเพื่อนๆดูดินี่คันคันโก่งเลยคันโก่งเลยดูดู กินนะกินแล้วนั่นน่ะนั่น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 
เฮ้ย
โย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 
เฮ้ย อยู่ไหมว้ายอยู่แล้ว
โอ้ ยอยู่แล้วอยู่แล้ว กุ้งตัวแรกเอ้ยกุ้งตัวแรกกูมาแล้ว
ว้าย
ตั้งแต่สิบโมงยันบ่ายสามตัวแรกมาแล้วอุ้ยเฮ้ย
ว้าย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  มาเร็ว
ตัวแรกมาแล้วอุ้ย
ว้า
เฮ้ยตัวเล็กจังวะเขาเรียกเขาได้ตัวมาบึ้มบึ้มบึ้ม
ย
อันนี้เขาเรียกกุ้งกล้ามเทียนมั้ง
กำกำกำหน่อย
อื ม กล้ามเทียนกล้ามเทียนกุ้งกล้ามเหลืองกันแหละครับกล้ามเหลืองกล้ามเทียนแล้วแต่พื้นที่เรียกนะกุ้งตัวนี้อร่อย น่าจะเป็นมันแก้วด้วยมั้งเนี่ยโอ้ยใช่ผมว่าโอ้ยมันเลยว่ะ
อุ้ย
โอเคเจ้าเจ้า นะเดี๋ยวเรามาไล่ ตามชมดูว่าเดี๋ยวจะตั้งกล้องดีๆแล้วเพราะมันมันตั้งไม่ได้นะมันทำอะไรไม่ค่อยสะดวกนะครับผมโอเคกุ้งตัวแรกผมมาแล้วสุดยอด นี่แหละใช่ใช่ไหมดูดู เนี่ยอาการ นั่นแหละนั่นแหละฮะเห็นไหม ใช่ใช่ไหมโอ้ย เรียบร้อยเห็นไหมบอกแล้วว่ามันใช่บอกแล้วมันใช่ นี่ตกกุ้งมันต้องอย่างนี้โอ้โห โอ้โห
จุ้ง
จุ้ง
กุ้ง
เอาซะเขินเลย เมื่อกี้จังหวะยกนะปึ๊กปึ๊กโลกะนี่กล้ามนี่ พอปั่นขึ้นมาเฮ้ยไม่ใช่เลยเว้ยพอพ้นน้ำมา จุ้ง โดนนะของใหญ่ไม่รู้อะไรนะ
บ้านนี้นี่ฮาเลยนะเนี่ย
วายปรากฏโอ้โห
ปรากฏ
โอ้โห
เธอที่กด
ดูเบลเลอร์เลย โอ้โห
โอ้
ไปกดนะครับไปกดโอ้ กดน้ำก่อยเป็นอย่างเงี้ยนะกดนะครับ
ตัวใหญ่อะ
สวยอยู่นะ แต่อะไรแกงกินได้ อ๋ออ่ะเป็นปลากดนะครับปลาเกมอีกชนิดหนึ่งที่นี่นะ เอาหรือไม่เอาก็ได้นะแต่อันนี้เดี๋ยวไปทำกับข้าวดีกว่านะน่ากิน
โอ้ตัวใหญ่มาก
เออตัวใหญ่ด้วยเลย
โอ้ยดีใส่หน้า
โอ้โหมาจอดจะไม่ทันตั้งกล้องกันอะไรเลยเปล่า กุ้งจุ้ง
จุน
<laughs> เล็กใหญ่น้ำหนึ่งกี่ตัวแล้วหนู
สี่
สี่ตัวแล้วเหรอ เฮ้ยมันธรรมดาเนี่ยฝีมือเนี่ยโอ้
สี่
จุ้ง
จุ
ตกจุ้งท่ามกลางบรรยากาศเขาเรียกทำบาปท่ามกลางบรรยากาศได้บุญ
น ฟังพระ
<laughs> เสียงสวด
จุกจุ้ง
แล้วเรือตกกุ้งบานเลยนะเธอดูเลยนะนะเดี๋ยวเพื่อนๆดูนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดคันนู้นอีก
เธอเธอราคานี้มากิน
สามสี่ลำโหเรือตกกุ้งเป็นสิบเลยนะครับแถวนี้นะไหนกุ้งติดจริงเหรอ
จริง
โอ้โห
จริงไหมอะ ไม่จริงเหรอ
ถ้ามาดูยกดูดิ
มันกระดุกกระดิกอะ
กุ้งยังไงเอ้ย
กุ้งไงน้องพี่บอกแล้วว่ากุ้งติดแต่เธอ
โอ้โหไม่ธรรมดาเธอเนี่ยตอนนี้ช่วงเย็นแล้วเนี่ยเดี๋ยวกำลังจะเริ่มเดือดแล้วนะนี่ <laughs> ถึงว่าทำไมมันหนัก ทั้งจุ้งทั้งถุงเลยนะ ไส้เดือนหมดเลยมาขอไต่จี๊ดนี่อันนี้ไต่หนุ่มรูปหล่อไต่หน้าใหม่ นะหน้าใหม่แต่ไข่เก่าไม่ใช่สินะครับนะแล้วก็ด้านหลังนู้นไต่ไกด์นะครับนะไกด์ตรงนู้นนะไกด์ไกด์ย่องมายก นะครับนะแล้วก็ตรงนู้นไต่โจนะครับนู่นนะ นะครับผมแล้วก็ตรงนู้นตรงนู้นนะเขาแอดมินกลุ่มใช่ไหมนะ
ใช่ใช่อร่อย
นะเออเออนั่นแหละนะ
ไอ้เป็นกลุ่มตกกุ้งสมุทรสงคราม
อ่าอ่าเออนั่นแหละครับเออก็คือมือตกกุ้งดีๆมาอยู่นี่กันหมดเลยนะ อ่านะครับผมมาอยู่บริเวณนี้กันหมดเลยนะครับก็โอเคเสียงเพลงมันดังถ่ายคลิปยากหน่อยนะครับไม่เป็นไรอ่ะเดี๋ยวมาตามชมผลงานกันต่อนะครับเพื่อนๆอ๋อจุ้งนี่เองคันนู้นกินอ่ะคันนู้นกินยกคันนู้นหน่อยดิ ไม่อยู่ บันเทิงเหลือเกินเธอ ตกกินอยู่คนเดียวฉันไม่ได้ทำตกเลยฉันเกี่ยวเหยื่ออย่างเดียวเลย
A few moments later.
ตกลงกันว่าเดี๋ยวสักประมาณเกือบเกือบสองทุ่มก็สองทุ่มแหละกลับนะครับอ่าแล้วก็ช่วงตั้งแต่หกโมง ห้าโมงเย็นหกโมงเย็นนี่คลิปแทบไม่ได้ถ่ายเลยนะเพราะว่า อ่า เราอยู่จากห่างจากวัดไม่มากแล้วเขามีงานนะครับเสียงลำโพงดังมากทั้งเพลงทั้งอะไรติดลิขสิทธิ์กันนัวล่าสุดฉายหนังอีกด้วย ต้องขยับหนีมาไกลๆหน่อยนะครับก็เบาเสียงลำเบาไปเยอะแล้วก็ภาพก็มืดแล้วตอนนี้ก็เดี๋ยวอาจจะเห็นอะไรไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่เดี๋ยวลองดูแล้วกันเนาะ โอเคครับแล้วเดี๋ยวไปสรุปให้อีกทีแล้วกันเพราะว่ามันมืดมากแล้วตอนนี้มองอะไรแทบไม่เห็นเลยแต่ตกกุ้งมองเห็นอยู่นะมองคันมองอะไรเห็นอยู่นะ
นี่คือกุ้งที่เราตกได้นะคะ
ได้ตัวเดียวเนี่ยนะ ได้เยอะอยู่
ตัวใหญ่ตัวเดียว
อ๋อได้ตัวเดียว
ได้มาแล้วเราจะทำอะไรเราก็ต้องเอามาย่าง
ตัวเดียวเนี่ย
ว้า
กิน โหใหญ่แต่ใหญ่จริงอ่ะไหนกำมือเทียบได้กำมือเลย
ว
กำมือกำมืออ่าเดี๋ยวหัวกุ้งโอ้โห ยอดอ่ะมาย่างเลยมา ลงเป้า
กางอย่างนี้เลยนะ
เออลงไปงั้นแหละ
อู้
เอาเอาด้านข้างลงหน่อยด้านข้าง
เอาหน้าข้างลง
เออไม่สุก
ว้าว อุ้ยน้องกุ้ง
น้องจุ้งน้องจุ้ง
อุ้ยอุ้ยมีหนวดอุ้ยร้อนอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ร้อนร้อนอืม
อ๋อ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 
ตอนนี้เป็นไงบ้างหนูกุ้งควันท่วมเลยนี่คือ
กุ้งสุกแล
ดูตัว
้ว
ความที่กุ้งมันดำอ่ะนะใช่ไหม
ใช่
<laughs> สุกแล้วยังสุกแล้วสุกแล้วนี่หว่าดูนะ
ใช่กุ้งมันดำอ่ะมันก็เลยดำอ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวบีบีหัวบีตัวมาก็รู้แล้วหนูเอาใส่จานไว้ก่อนหนูจะบีได้ไหมนะ
อุ้ย
โหตัวเดียวเต็มจานอ่ะ
อุ้
ยื่นยกจานยื่นมาหน่อยเดี๋ยวอยากเห็น ร้อนมากโอ้ยใหญ่มากบิหักครึ่งเลย
แ
โอ้ยุ
อ้ย
โอ้ยดูเนื้อดูมันออกป่ะร้อนมันโอ้โหหัวยังไม่สุกเท่าไหร่เดี๋ยวหัวย่างอีกทีไม่เป็นไรอ่ะย่างแต่เนื้อมาก่อนแต่เนื้อสุกแล้ว
ร้อน
บิดเลยบิดเลย
อ๋อ
บิดเลยอ่าโอ้ยดูหัวดูเนื้อ
มีหัวกุ้ง
อืมมันเดี๋ยวเดี๋ยวย่างเอาย่างเอาวางลงไฟเลยลงไฟเลยวางวางคว่ำวางคว่ำ
ว้าว คว่ำเลยเหรอ
เออเอาคางเอาคางลง
คางคือตรงนี้เหรอ
คางนี่นะเนียนลงอ่าโอเค
อึ๊บ กางแขนปึ๊บ
อ่าแค่นี้
โอ้มันร้อนมากค่ะมันร้อนมากค่ะ ว้าว อุ้ยน้ำใหญ่ๆอ่ะอุ้ย
โอ้ ย ได้ไหม้
โอ ยตายละตายละแต่แต่ละแต่ละโอ้โอ้ร้อน
พี่แกะให้ไหม
อู
โอ้้ยดูเนื้อโอ้สุดจริง อือหื
อื ม
อ ไง
อร่อยมากอะหนึบหนับมาก
อืม โคตรใหญ่อะเนื้อขนาดเนื้อเดี๋ยวเรานิ้วโป้งเทียบเลยนะ นิ้วโป้งเทียบโอ้โหดูนิ้วโป้งเล็กไปเลย ใหญ่จริงของจริง
อ
นะครับสุดยอดืเลย
ม
นะอีกสักคำอีกคำกินครับ แล้วบรรยายหน่อยยังไงรสชาติ
มันหนุบอะ
มันเป็นไงบ้าง
อืม
อืมตกเองกินเองนักเลงพองี้
มันหนุบมันนุ่ม
ดีไหม
มันหวาน
อืม สมราคาแหละโลพันห้าอย่างเงี้ยถ้าซื้อกินอ่ะอืมสุดๆเลย
อร่อย อืมอ่ะอ่ะให้ชิมให้ชิมใจดีใจดีให้ชิมคำหนึ่ง
มาชิมอ่ะชิม ให้ชิมด้วยอ่ะ
อ๋อ โอ้ยกัดไม่ขาด เป็นไงคะ
อืม
เดี๋ยวเป็นไงคะ
คือ อยากจะบอกว่ากุ้งแม่น้ำมันคือกินบ่อยแล้วไงแต่ว่ากุ้งแม่น้ำที่ทางอัมพวานี้ก็เนื้อหนึบเด้ง กรอบกรุบเหมือนกันนะเพราะว่าตัวมันใหญ่ด้วยนะเพราะงั้น รสชาติถือว่าโอเคเลยแต่ว่าอันนี้แค่ชิมหมดยังไม่ได้กินจริงจังเดี๋ยวจริงจังแล้วเดี๋ยวค่อยมาวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งสำหรับคลิปนี้นะก็ประมาณนี้เลยอ่านะได้ไปบุกเบิกหาหมายใหม่ๆไปตกกุ้งกันที่ใหม่ๆ นะครับผม <laughs> นะก็โอเคเลยนะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณนะบิ๊กนะครับนะบิ๊กนักรบแม่น้ำด้วยนะครับที่แบ่งปันไส้เดือนมาให้ทำเหยื่อแล้วก็เป็นคนจัดการทุกอย่างให้ผมด้วยนะให้แบบเออจองเรือให้ อ่าแนะนำให้พาไปตกกุ้งด้วยแล้วก็ นะบิ๊กนั่นเคยไปสองสามครั้งแล้วนะครับหลายครั้งแล้วแหละนะครับแล้วก็ ลงไปในในในการตกกุ้งในแม่น้ำในคลองนะ คือมิตรภาพของนักตกกุ้งเยอะมากนะคนตกกุ้ง ยี่สิบสามสิบ ลำนะเจอกันทักกันทุกลำนะครับมองหน้ากันยิ้มกัน น่ารักมากนะครับคนที่อัมพวานี้น่ารักสุดๆเลยนะครับแล้วก็รวมไปถึงเราไปเจอไต่จี้ไต่ไก้ไต่โจซึ่งเป็นไต่อยู่โซนนั้นนะครับก็ให้คำแนะนำดีชี้หมายให้บอกทุกอย่างให้หมดเลยนะครับก็เป็นเป็นอะไรที่แบบ เป็นมิตรภาพที่ดีมากๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ คือว่ามีความสุขมากนะครับถึงแม้ว่าจะได้กุ้งน้อยไปหน่อยเพราะว่าเรายังไปงมหมายกันเองนะเราก็ไต่เขาชี้ให้เราก็เอาจริงเราจอดไม่ถูกหรอกแล้วก็เรื่องวิธีการตกนะครับเราใช้กันสามสไตล์นะครับวิธีการตกก็เป็นวิธีการที่แบบ เป็นวิธีการที่เราต้อง save ตัวเบ็ดหน่อยเพราะว่าที่นี่มันไม่เหมือนเจ้าพระยาไม่เหมือนบางปะกงนะครับเพราะพื้นน้ำมันเป็นอะไรที่แบบมันมีขยะมีอะไรเยอะมากตัวเบ็ดขาดเยอะมากนะเราถึงต้องใช้วิธีการตกแบบตะกั่วล่างนะครับก็เป็นอีกวิธีหนึ่งแล้วเดี๋ยวคลิปสอนเนี่ยทำไว้ให้ดูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงประมาณนี้แล้วกันขอบคุณเจ้าของเรือเช่าด้วยนะสำเริงนะพี่เปียนะนะครับผมก็เดี๋ยวฝากเพื่อนๆนะตามไปได้เลย ง่ายมากนะครับมีเรือให้แล้วนะซื้อน้ำมันไปเติมนะค่าเรือห้าร้อยบาทนะ อ่ายี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะพี่เปียบอกว่าจะขับยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยก็ได้น้ำมันซื้อไปเติมเองนะครับเพราะว่าน้ำมันเขาไม่ได้อยู่ในค่าเช่าตรงนี้ต้องซื้อไปเติมเองก็ซื้อใส่แกลลอนไปร้อยหนึ่งวันนี้ผมซื้อไปใส่แกลลอนไปร้อยหนึ่งไม่หมดด้วยนะครับก็ยังเหลืออยู่นะครับคลิปหน้าไปซ้ำที่นี่อีกนะครับแต่ว่าคลิปอาจจะไม่ต่อเนื่องกันเดี๋ยวจะไปซ้ำอีกแล้วก็ไปหาข้อมูลไปหาหมายเดี๋ยวจะชี้หมายชี้จุดที่มันแบบพีคๆให้เพื่อนๆเลยนะครับฝากติดตามชมด้วยแล้วกันนะครับระหว่างที่เราคุยไปก็หมดย่างกุ้งยังย่างกุ้งอยู่เลยเสียดายมัน
ย่างหัวอยู
มันกุ้งหัวหัวใหญ่มากนะกุ้งกุ้งได้เยอะนะสิบกว่าตัวนะโอเคอ่ะพอกินอ่ะแต่ว่าเราจงไปเจอจังหวะที่มันยังไม่ค่อยเท่าไหร่โอเคเราแต่เราว่าจับทางได้แล้วเรารู้แล้วนะครับนะสำหรับคลิปนี้คงประมาณนี้แล้วกันถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
่
subscribe ให้ด้วยเป็นกำลังใจหน่อยนะครับผมไปก่อนดีกว่าบ๊ายบาย โอ้โหกินกุ้งโชว์ปิดท้ายโอ้โห ฟินฟินสุดๆอืม